โอ้ Good morning ครับทุกคนตื่นมาพร้อมกับน้ำท่วมนะ โอ้มองไปทางซอยนู้นซอยนี้น้ำก็ท่วมหมดเลยแถวบ้านใครน้ำท่วมบ้างครับผม นะฮะ ถนนแถวบ้านเฮียน้ำท่วมเป็นจุดๆนะไม่ได้ท่วมทั้งหมดแต่คือว่าโอ้ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการ ลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าเราไม่ต้องพูดถึงคนเก่าๆแล้วกันเพราะว่าคนเก่าๆกระจอกนะครับผมนะโคตรกระจอกแล้วไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคือ กระจอกดีกว่าพูดง่ายๆนะฮะ ก็อาจจะเป็น ผลดีกับคนสมัครคนอื่นนะอ่ะโอเค วันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆแต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ได้ข่าวว่าดูหน้าโซเชียลรถติดซะเหลือเกินนะ น้ำท่วมรถติดโรงเรียนเปิดปัดโท นะบอกได้เลยว่า สู้ๆกันครับทุกคนนะวันนี้เฮียก็อาจจะอาจจะไปเมกะพลาซ่านะครับผมไปธุระแถวนั้นนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเฮียจะ มีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูไปขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผมไปธุระไปแบงค์ไปอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับเจอกัน
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนเฮีย อยู่ที่เดิมครับผม เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กเฮียมาธุระนะครับแต่วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตหน่อยคือไม่ได้อัปเดตอะไรหรอกคือจะมาดู ว่า มีอะไรออกใหม่นะแต่คือว่าก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆมึงจะเบิ้ลทำไมวะ โอเคนะไปดูกันดีกว่า เมกาพลาซ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองไป นี่มาร้านแรกครับผม ของ reproduct เพียบเลยนี่ นะครับผมเยอะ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  นี่ ทุกคน นูกันดั้ม reproduct ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็สวยๆเพียบเลย นี่
ว่าไงครับพี่
สวัสดีครับมีอะไรออกใหม่ไหมฮะ
อาทีนี้เอ่อของออกใหม่ยังไม่มีมีแต่พวก reproduct ตอนนี้นะ
reproduct ฮะ
ตอนนี้ reproduct ก็มีพวกนิวไฮนิวซาซาบี้ rx78 สามจุดศูนย์
อ่าถ้าใครอยากได้
ลุงหนวดเทิร์นเอ ไปแล้ว
เออ Turn A หมดยัง
แพ็คไปเนี่ยสามกล่องรวด
สามกล่องรวด
ต้องน่าน่าจะมีที่สต็อกอีกตัวสองตัว
อ่ะใครอยากได้
แล้วก็ สุดสัปดาห์นี้มี Super Robot Gate Paint ตัวดำ
อ่า ครับ
อ่า แล้วก็จะมีพวกเอ่อเรเดอร์ตัว
ไรเดอร์
อ่า ตัวของ Full Mechanical
อ่า
อ่า
กันดั้มไรเดอร์ฮะ
ใช่ครับไรเดอร์
อ๋อโอเค
ไอตัวที่เป็นนกอ่ะ
โอเคถ้าใครอยากได้ ของยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ทักมาในเพจได้เลยมาดูได้นะถ้ากลัวหมดนะ
ดูได้มาดูได้ บางตัวก็มีลูกค้าทักมาแล้วอะไรไปแล้วอย่างอย่างยูนิคอร์นทองก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
ที่หนึ่งไปแล้ว
แพงไหมยูนิคอร์นทอง เอช จี
ปกติอยู่ประมาณพันพันเจ็ดร้อย
พันเจ็ดร้อย
ใช่ครับไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วโอ้โหจ้าไปเลย
ของรถตัดเยอะครับเหลือเหลืออยู่ประมาณสามตัวไปหมดแล้ว
อ๋อโอเคนี่ตอนนี้อุปกรณ์มีเพียบ
ใช่ครับ
เหมือนเดิมก็อดแฮนก็ราคาดีนะ
เรายังเรายังไม่ขึ้นสับเปลี่ยนราคาใหม่ครับเรายังเรายังให้อยู่ต่ำสองสองไว้ก่อน
นะ ต่ำกว่าสองไว้ก่อนตึงราคาเหมือนน้ำมันนะ
ก็ก็ตึงมากแล้วครับ <laughs> เราตึงมากแล้ว
<laughs> นี่โอ้โหมีพวกเอ่อ เคลียร์หลายชนิดนะน้ำยาหลายชนิดมาถามได้อะไรใช้ยังไงนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับใช้ดมก็ได้ครับ
ใช้ดมก็ได้ปัดโท
โอ้
โอเคขอบคุณครับ นี่นะ มาที่หนึ่งร้านอัปเดตก่อนเลยร้านที่สองมีอะไรครับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งไป ชึบ นี่ สวัสดีครับผม มีอะไรอัปเดตบ้างไหมฮะ โอ้มีนี่วันพีซเป็นเรือลำเล็กใช่ไหมฮะ
ลำเล็กครับผม
อ่า
แล้วจะมีที่หายไปนานพวกนี้
แล้ว นี่นูซาซาบิ อ่า reproduct ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสัปดาห์นี้
เพียบเลย
จะไม่มีอะไรใหม่จะเป็นวันศุกร์
ปลายอาทิตย์ก็มีนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่
หายนูหมดยัง
หมดแล้ว
นั่นไงต้องไวใช่ไหมมาน้อยใช่ไหม
ได้มาน้อยใช่
อ๋อถูกตัดออเดอร์โอเค ได้เลยครับถ้าใครอยากได้อะไรก็ ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับโอเค ไปไปกันแบบไวๆเลยทุกคน เฮียมีธุระต่อนะอ่ะ ไปดูชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว วันนี้ร้านเอ่อ อีกร้านหนึ่งฝั่งนู้นนะครับก็หยุด นะเฮียก็ ไปไปร้านอื่นดีกว่าชั้นสอง ลุย อ่านี่ เรามาถึงชั้นสองแล้วนะครับผมร้านประจำก็เป็นร้านนี่เลยครับดีทอยนี่ของกำลังอะไรเนี่ยโอ้โหเพียบเลย ของเพียบเลย สวัสดีครับ มีอะไรออกใหม่มั้งเอ่ยนี่ แถมฟรี มีของ reproduct ใช่ไหมฮะ อย่างเดียวเลยไม่มีของใหม่
ของใหม่มีเป็นน่าจะไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์เนี่ยครับ
วันศุกร์เสาร์นี้น่าจะมีออกมาเนาะ นี่มีไอรอนแมน มีทักเคดาใครอยากได้ยังมีนะ จับจาบเลยนะฮะ นี่ของ reproduct ก็จะมีนี่ ที่หากันอยู่กันนี่ครับผม นี่ นูกันดั้มนิวกันดั้มอะไรกันแล้วแต่เพียบเลยนะ high grade ก็มีเยอะ นะ เพียบนะ ตามนี้ นี่แต่ก็มีนี่ครับผม นี่ ตัวนี้ หายากนะจ๊ะนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยนะ ก็เป็นตัวดีครับโดนอะไรครับวันนี้
โอ้วันนี้มาหาของอย่างเดียวครับ
ได้ไหม
ไม่ได้เลย
อ่ามาหาอะไร
มาหาในซีรีส์บาบาทอสอะครับ
บาบาทอเอ้ยจริงๆบาบาทอสมันก็มีไม่กี่ตัวใช่ไหม
ใช่
แต่หาไม่ได้
แต่ มัน
หรือว่า
ส่วนใหญ่เขามีกันหมดแล้วไงแต่
อ๋อ
ก็อยากได้ตัวที่มันหายากๆกัน
เฮ้ย Shopee นะ โอเคขอบคุณครับ นี่ หาเขตดาบนี่เพียบเลยฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะจ๊ะไปไปดูกันต่อ ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วนี่ อีกร้านหนึ่งที่ต้องมาครับคือครับคอนเนอร์นะครับ มีตัวแปลกๆเยอะๆมีเหมือนกันนี่อุปกรณ์ทำสีเขาก็มีนะจ๊ะ เพียบเลยอ่า นะข้างในก็จะมีตัว reproduct อะไรเงี้ยเพียบเลยนะว่างๆเข้ามาดูได้เพียบครับคอนเนอร์นะจ๊ะ ขึ้นมาที่ชั้นสี่นะครับผมเฮียก็เดินเล่นไปเรื่อยนะครับ โทรศัพท์เข้าเยอะเลยเลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับผมนี่มาเจอร้านนี้ครับ เอฟ เอ็ม Toy สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรมาใหม่ไหมวันนี้ช่วงนี้
เออช่วงนี้ก็มีโกเฟมที่เป็นสีขาวครับ
อ่า โกเฟมสีขาวใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอ่อซาคุสีแดงที่ไม่ได้ผลิตมานานแล้ว
มีอะไรอีก นี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับผมแล้วก็มีเซต้าเรสที่อยู่ด้านนอกครับผม เซต้าเรส
เททาเลสนี่สินค้าใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีพวก
ก็จะมียูนิคอร์นที่เพิ่ง restock ออกมารอบใหม่
พี จี ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าถ้าใครสนใจอะไรก็ถามได้ครับ
ครับ
นี่ครับ เอฟ เอ็ม Toy นะฮะ ง่ายๆโอเคเดินต่อครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ฮะ เดินต่อครับผมมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มาเจออีกร้านหนึ่งที่เฮียต้องมาก็มาดูนะร้านไม่ใหญ่แต่ของจับจ้าบนะ พี เอ็ม Toy นี่ นี่ แปดแปดหนึ่งหก เอ แล้วก็มีผู้หญิง นะเฮ้ย อันนี้เท่ว่ะทุกคนดูดิ อันนี้เท่ว่ะ เท่ว่ะ นะแล้วก็มีอุลตร้าแมนนะเยอะแยะมากมายอ่ะ ไปต่อครับเดินเล่นคลิปนี้เป็นคลิปที่ ไม่ วู่วามไม่มีอะไรให้ซื้อเพราะซื้อไปหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นชั้นสี่ นะร้านแบรนด์เพโตปิดนะครับชั้นห้ากับชั้นหกก็ไม่มีอะไรครับเดิมๆนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เฮียพามาเล่นๆเพราะเฮียไม่โดนเลยไม่โดนอะไรเลยไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเดี๋ยวไปดูฮอตทอยนิดหน่อยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไป ใน เฮียลืมมาอีกร้านหนึ่งนะ เป็น China Version นี่ ในออกใหม่ครับใน เทียบเลยนะฮะแล้วก็มีผู้หญิง แล้วก็มีGUNPLA นะ ออกใหม่หลายอย่างเฮียสวัสดีครับมีอะไรแนะนำไหมออกใหม่
ครับ ออกใหม่ตอนนี้
เผื่อคนสนใจ
ตอนนี้ออกใหม่กันดั้มใช่ไหม
ใช่
กันดั้มก็จะมี ตัวนี้
แปดแปดหนึ่งหก
แปดแปดหนึ่งหกเอ
เอ้หุย
จะเป็นสีขาวนะ
อลังการนะเนี่ย
อ่าจะมีของเยอะ
ของเพียบเลย
เนี่ยเหมือนกับแดงอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นขาวไง
อ๋อ
จะเป็นขาว แล้วก็โกเฟรมขาว
โกเฟรมขาว
แล้วก็ พี่บี้นี่ตัวใส
ตัวใสเหรอ
ตัวใส
เฮ้ย
ใสแดงๆ
อ๋อ แล้วก็มีนี่
<laughs> อ่าฮะอ่า
มาร์คทู
ใช่ใช่ไอรอนแมนทำสีแล้ว
อ่าเป็นสีเงินเลยสวยๆ
ตัวพิเศษ
อาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะเฮียนะ
ครับ
นี่นี่ถ้าเกิดใครสนใจนี่คุ้มๆนี่
ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ของเยอะ
แปดแปดหนึ่งหก เอ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอง แล้วก็ซาซาบิตัวใสไว้ทุกคนนะชั้นสองชั้นสอง
อ๋อใช่ใช่
ฮอตช็อป
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
โอเคไปดีกว่าขอบคุณครับผม ถ้าใครชอบ มาตามกันได้เลยครับวันนี้ไม่มีอะไรนะเฮีย กลับไวดีกว่านะฮะเฮ้ยเดี๋ยวดูรถนี่มีรถ Fast and Furious เพียบเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีอะไรครับผมบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ